สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับเชฟแต่งจะมาสอนการผัดกะเพรานะครับเพื่อนๆแต่ว่าผัดกะเพราเมืองไทยเนี่ยมันก็ไม่ตายตัวอีกครับว่าเราจะใส่อะไรเราสามารถใส่ได้ทุกอย่างครับเพื่อนๆแต่วันนี้กะเพราที่เมืองนอกกันมันไม่มีนะครับเชฟก็เลยใช้โหระพานะครับแต่เราจะผัดแบบไทยแท้ๆนะครับเพราะว่าที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยกะเพราไทยจะหายากมากแล้วเราต้องใช้ใบกะเพราแทนนะครับไอ้ใบโหระพาแทนนะครับเพื่อนๆซึ่งใบโหระพาเนี่ยฝรั่งก็ชอบกินด้วยแล้วมันหอมเพื่อนๆอาจจะไปลองผัดดูก็ได้ครับมันจะหอมแบบกลิ่นมันจะต่างกันนะครับเพื่อนๆมันก็ผัดกะเพราเหมือนกันเนี่ยครับเพื่อนๆโอเคครับเดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยครับนี่เปิดไฟเลยครับวันนี้หลายคนก็ถามว่าเอ๊ะถ้าเกิดผัดอยู่บ้านเนี่ยไม่มีกระทะเหล็กเราจะทำยังไงครับเราก็ใช้กระทะเทฟลอนกระทะอะไรกันครับวันนี้เชฟก็เลยลองผัดกระทะนี้ให้ครับ เราผัดกระทะไหนก็ได้ครับเพื่อนๆไม่สำคัญสำคัญที่ว่าเราต้องรู้จักเทคนิครู้จักการผัดอาหารนะครับเพื่อนๆว่าวังอลังการ by เชฟแต่งไปเลยครับเริ่มกันเลยครับเพื่อนๆนี่ครับตำพริกกับกระเทียมครับตำกะเพรานะครับใส่ลงไปนะครับ นี่กะเพราต้องแบบว่าจัดจ้านครับเผ็ดจัดจ้าน เราก็ไม่ได้เราก็สอนเล็กๆน้อยๆครับเพื่อนๆก็ลองไปดัดแปลงกันดูนะครับเพื่อนๆก็แบบแค่มาบอกให้ดูว่าใส่อะไรอะไรเงี้ยครับเพื่อนๆเราสูตรอาหารไทยเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยที่ปู่ย่าตายายพ่อแม่ทำดูมันก็ไม่มีการตวงครับมันก็เขาก็หยิบใส่ลงไปแต่ที่เขาให้มาตวงขึ้นมาคือให้มันเป็นพิธีรีตองแค่นั้นครับแต่เราเชฟเราก็ไม่มีพิธีอะไรครับแค่ผัดง่ายๆอร่อยเวอร์วังเนี่ยครับ นี่เราก็ใส่ไก่นะครับเพื่อนๆใส่ไก่ออกไปวันนี้เครื่องเราจะเยอะนิดนึงครับเรามีไก่นะครับไก่สับใส่ลงไป นี่แล้ววันนี้เราจะมีกุ้งนะครับมีกุ้ง ด้วยเราก็จะใส่กุ้งลงไปเลยนี่พร้อมกับไก่ลงไปเลยครับ นี่แล้วก็ลูกชิ้นนะครับลูกชิ้น ถ้าไม่เวอร์วังนี่ไม่ใช่เชฟแต่งครับเพื่อนต้องเวอร์วังอลังการครับนี่ วันนี้โอ้โหแค่นี้ก็โอ้โหเดี๋ยวก็จามแล้วครับเนี่ยมันฉุนมากๆฉุนพริก โอ้โหดูดิ เวอร์วังอลังการแล้วครับ แค่นี้เห็นไหมครับเนี่ยกระทะเล็กเราก็สามารถทำให้ไฟลุกได้เพื่อนๆถ้าเรามีเทคนิคนะ เห็นไหมครับเพื่อนๆมันไม่สำคัญว่าเราจะผัดกระทะเล็กกระทะใหญ่นะครับ วันนี้เรามีเพลงขับกล่อมเลยครับวันนี้ฟังวิแตน ตั๊กแตนชลดาครับ เปิดเพลงนี้เพราะว่าแบบว่าเผื่อแบบเชฟอยู่คนเดียวไงเชฟเหงาไงเพื่อนๆ นี่แล้วเราก็เติมน้ำซุปไปหน่อยนะครับเพื่อนกะเพราเนี่ยไม่ต้องก็ต้องมีน้ำคลุกคลิกนิดหนึ่งครับแล้ววันนี้เราใส่ถั่วฝักยาวครับเพื่อนๆนี่ถั่วฝักยาวครับใส่ไปเลยครับใครจะใส่อะไรก็ได้ครับวันนี้นี่ครับมะเขือเปราะกับเรามีมะเขือเปราะกับพริกชี้ฟ้าครับเราใส่ลงไปด้วยครับวันนี้ เพิ่มความเวอร์วังอลังการครับอีก มันจะเริ่มหอมนะครับเพื่อนๆ แล้วระหว่างนี้เราเติมน้ำซุปได้ครับอันนี้น้ำซุป แล้วเราก็ใส่นี่ครับพริกไทยเวลาปรุงรสนะครับเราปรุงรสไปเลยครับพริกไทย กะเพราเนี่ยมันต้องเทคนิคที่เชฟชอบใช้คือกะเพราจะหอมเนี่ยคือต้องใส่พริกไทยเยอะๆครับถึงจะหอมครับเพื่อนแล้วก็ใส่นี่ครับ ภูเขาทองนะครับเพื่อนๆใส่ไปเลย ซอสเห็ดหอมนะครับเทไปเลย แล้วก็น้ำตาลนะครับเพื่อนเชฟตักน้ำตาลก่อน น้ำตาลนิดเดียวครับเพื่อนไม่ต้องเยอะครับเนี่ยเดี๋ยวน้ำกะเพราไม่ต้องออกหวานนะครับเพื่อนๆน้ำปลาครับน้ำปลาเราจะไม่ใส่ชูรสนะครับเพื่อนๆนี่ โอ้โห อันนี้คือผัดแบบเตาที่บ้านได้เลยครับนี่ เห็นไหมครับ มันจะเริ่มน่ากินแล้วครับเพื่อบางคนเนี่ยเพื่อบางคนไม่มีกระทะใหญ่ไม่มีเตาเหล็กผัดที่บ้านนี่ทำยังไงเนี่ยครับเนี่ยเพื่อนๆเราก็เชฟทำได้ทุกกระทะครับเพื่อนๆขอให้มีเตาก็ขอให้มีกระทะกับเตาหลิวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเตาไหนรุ่นไหนก็ทำได้ครับเพื่อนๆนี่ เริ่มหอมแล้วโอ้โหเดี๋ยวเราจะหยอดซีอิ๊วดำนิดนึงนะครับ ซีอิ๊วดำวนไปนะครับ สองจึ๊กครับสองจึ๊ก ใครชอบเผ็ดใครชอบรสชาติไหนก็สามารถเติมได้นะครับ เนี่ยสุกขึ้นมาแล้ว ตอนนี้มันเริ่มหอมนะครับเดี๋ยวเราจะมาชิมรส โอ้โหมันหอมมากเพื่อนๆขอบอกเห็นไหมครับอาหารไทยเนี่ยมันดัดแปลงได้ทุกอย่างมันง่ายครับเพื่อนๆเนี่ย สุดยอด อร่อยแล้วครับ เนี่ยสุกแล้ว นี่ครับเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยครับเพื่อนๆเนี่ย เราใส่โหระพาลงไปครับ ครับเมืองไทยก็ใช้ใบกะเพราได้นะครับแต่เมืองนอกเนี่ยตอนนี้หน้าหนาวครับอีกเดือนสองเดือนหิมะก็ตกนะครับเพื่อนๆเราก็จะไปหาใบกะเพราไม่มีครับเพื่อนๆเนี่ยมันจะหายากนะครับเรียบร้อยครับกะเพรา โอ้หิวข้าวครับเนี่ยหอมมากๆเวอร์วังอลังการสุดๆโคตรโดนนะวันนี้เมนูเนี้ยสุดยอดครับฝากกดไลค์กดแชร์เพจครัวแต่งศรีมณีเด้งนะครับเพื่อนฝากกดแชร์ให้เชฟด้วยครับแล้วเชฟมีช่อง YouTube นะครับเพื่อนๆกดคำว่าครัวแต่งศรีมณีเด้งขึ้นมาเป็นพืชเลยครับเชฟลงทุกเมนูลงทุกวิดีโอครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เชฟด้วยครับเพื่อนเวอร์วังอลังการ by เชฟแต่งครับโอเคครับเรียบร้อยครับกะเพราเชฟแต่งนี่เข้ามาดูใกล้ๆเลย โอ้โหนี่เห็นไหมกระทะบ้านกระทะไหนกระทะรุ่นไหนก็ทำได้ครับเพื่อนๆนี่ฝากกดไลค์กดแชร์โอ้โหน่ากินไปละกะเพรานี่โอ้โหหอมมากๆมันหอมเตะจมูกครับเพื่อนๆเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวเราต้องไปกินข้าวแล้วเทใส่จานเลยเราไม่ต้องไปแต่งจานแล้วครับเพื่อนๆเนี่ยมัน วุ่นวายแล้วก็ทิ้งไม่ได้กินเอาที่มันเรากินได้ครับเห็นไหมครับบ้านๆเนี่ยสไตล์บ้านๆสไตล์สุพรรณเชฟเป็นคนสุพรรณก็เลยทำแบบบ้านๆบ้านนอกบ้านนอกเชฟเป็นเด็กบ้านนอกครับโอเคครับเนี่ยเวอร์วังอลังการกะเพรารวมมิตรนะครับ by เชฟแต่งสหรัฐอเมริกาโอเคครับเดี๋ยวเชฟไปก่อนครับเพราะว่าหิวข้าวมากๆตอนนี้ท้องร้องเพื่อนท้องร้องกันเนี่ยครับโอเคไปก่อนครับบ๊ายบาย